จากบันทึกของโจต้ากวน ทูตการค้าชาวจีนที่เข้ามาอยู่ในนครวัดเมื่อปีคริสตศักราช หนึ่งสองห้าเก้า หรือ สี่สิบ ปีก่อนที่หัวหน้าทาสที่ชื่อตะซอกประแอม หรือพระเจ้าแตงหวาน จะนำกองกำลังทาสถล่มกษัตริย์วรมันหมดสิ้นสกุลแล้วสถาปนาตนเองเป็นกษัตริย์องค์ต่อไป ซึ่งพงศาวดารเขมรฉบับแรกที่ยังไม่มีอิทธิพลของฝรั่งเศส ก็ยอมรับว่าเขาผู้นั้นแหละคือต้นตระกูลของเขมร บันทึกของโจถือกันในวงการวิชาการว่าเป็นบันทึกที่สำคัญที่สุด เพราะเป็นบันทึกชิ้นเดียวในโลกที่มีการบันทึกเรื่องราวในนครวัดอย่างละเอียดพอควร ในส่วนหนึ่งของบันทึกของโจได้บันทึกเรื่องการทอผ้าไว้ว่า ชาวพื้นเมืองนครวัดไม่รู้จักการทอผ้าไหม รู้จักแต่การทอผ้าฝ้าย ซึ่งวิธีการทอผ้าก็หยาบมาก กล่าวคือเอามือดึงเส้นด้ายออกมาจากปุยฝ้าย แล้วก็เอามาทอเป็นผืนโดยไม่ใช้กี่ แต่ใช้เส้นด้ายพันรอบเอว ส่วนปลายอีกด้านหนึ่งผูกไว้กับขอบหน้าต่าง แล้วใช้ท่อนไม้ไผ่ดันกระแทกเส้นด้ายพุ่งในการทอผ้า น่าสังเกตว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการเดียวกันกับที่ชาวกะเหรี่ยงแถวแม่ฮ่องสอนยังใช้อยู่จนถึงทุกวันนี้ อีกประการคือ ชาวพื้นเมืองไม่รู้จักการใช้เข็มและด้าย พวกเขาจึงเย็บผ้าและชุนผ้าไม่เป็น โจบันทึกต่อไปว่าในระยะหลังมีพวกสยามเข้ามาอยู่มาก คนพวกนี้รู้จักการทอผ้าไหมแบบใช้กี่ พวกเขานำต้นหม่อนและตัวไหมมาจากเมืองสยาม นอกจากนี้พวกสยามยังรู้จักการใช้เข็มและด้ายในการเย็บผ้าและชุนผ้าอีกด้วย ซึ่งหลักฐานข้างต้นนี้ก็ยังสนับสนุนทฤษฎีที่ว่าคนสยามเข้ามาอยู่ในนครวัดมาก โดยเชื่อกันว่าเป็นคนชั้นสูงที่เป็นเครือญาติของกษัตริย์ และเป็นสมาชิกครอบครัวของทหารสยามที่เข้ามาค้ำบัลลังก์กษัตริย์ชัยวรมันที่หก และต่อมาจนถึงองค์ที่เจ็ด ซึ่งกษัตริย์ทั้งสองพระองค์นั้นก็เป็นกษัตริย์ที่มีเชื้อสายมาจากเมืองพิมาย ประกอบกับหลักฐานที่ว่าชาวสยามมีความรู้ในเรื่องการทอผ้าก็ยิ่งใช่เลย เพราะพิมายมีชื่อเสียงกระฉ่อนในการทอผ้าและเลี้ยงไหม และที่ชาวพิมายถูกเรียกว่าสยามนั้น ก็เพราะว่ามันเพี้ยนมาจากคำว่าสวายาม ซึ่งเป็นชื่อของพระบิดาของพระเจ้าชัยวรมันที่หก ซึ่งเป็นคนพิมายนั่นเอง